ไปค่ะ ไปชมงานกัน ของนะคะ
หลักพันอยู่
อืม
ก็เลยเหมาแต่ปลาไปเลยนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้จุนะพอด้าน
ของ handmade นะคะ ขอบคุณค่ะ
หล่อนลุกได้ไหมลูก ขอพี่ก็ถ่าย
เฟอร์นิเจอร์ทำออกมาจากไม้เยอะเลยเนาะ
ต้องการเป็น mock up เหมือนกัน
ต่อไปการล้างจานจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ
ชอบให้มันมีประเด็น
สามารถต่อยอดไอเดียให้ได้หลากหลาย ให้ได้เจาะลึก ให้ได้เทคนิคนะคะ แบบครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนี่คือจุดประสงค์ของ ไปทานกับ Let's Bite Cafe หาหนังสือดีๆอ่านรวมเอาไว้ให้อยู่ในโซนนี้ทั้งหมดแล้ว